เขายังรักเราเหมือนเดิมไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหน จะตรงกับคุณที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ 2ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีการบล็อกกันด้วยนะคะ หรือว่าหยุดพูดหยุดคุยกันไป หยุดสื่อสารกันเนาะ5เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็ Justice พลังงานของคนราศีตุลนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมธาตุดิน แล้วก็ราศีตุลนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะยุ่งยากเหนื่อยหน่ายสำหรับคุณนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจจะมีการหยุดพูดหยุดคุยหรือว่าบล็อกกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะดำเนินต่อไปได้ อาจจะแค่หยุดพูดหยุดคุยกันนะคะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าเลิกลากันก็ได้เนาะ เพราะว่าเป็นแค่การหยุดพูดหยุดคุยเนาะ อาจจะหยุดตั้งสติหยุดถามใจตัวเองก็ได้นะคะ หยุดพักเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีก็ยังคงเดินไปด้วยกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่ามันยากก็ตามเนาะ คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงปรับความเข้าใจกันก็ได้นะคะ ให้ความสัมพันธ์มันยุติธรรมมันเท่าเทียมกันนะคะ ให้มีการรับที่เท่าๆกัน ให้ที่เท่าๆกันนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม1ดาบนะคะ ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีก็พร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะแก้ไขนะคะ อาจมีเรื่องราวที่ทะเลาะไม่เข้าใจกันบ้าง หันหลังให้กันไปบ้างนะคะ อาจจะมีการเว้นวรรคพักใจจากกันไปบ้างนะคะ 4ดาบเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณมาทั้ง1ดาบ 5ดาบ 4ดาบ แล้วก็2ดาบด้วยนะคะ ไพ่ดาบมา4ใบเนาะ แล้วก็5ใน6ใบเป็นพลังงานของคนธาตุลมด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ Temperance นะคะ กำลังปรับปรุงตัวเองนะคะ ปรับความคิดตัวเอง ปรับ mindset ของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ กำลังถ่ายน้ำไปมาเนาะ หา balance ที่มันพอดีนะคะ ที่มันจะไปกันได้แบบสบายใจนะคะ ไม่ตึงไม่เครียดจนเกินไปเนาะ The Empress ยังไงคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ คือคนที่เขารัก แล้วก็1ไม้นะคะ จะต้องหาวิธีที่มันทำให้คุณทั้งสองคนสามารถไปกันได้นะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหม เขายังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยยากหน่อยนะคะ ช่วงนี้5เหรียญเนาะ แล้วก็ยังคงหันหลังให้กันยังไม่ได้ปรับความเข้าใจนะคะ ยังคงบล็อกกันอยู่ หยุดพูดหยุดคุย เว้นระยะต่อกันก็ตามนะคะ แต่ว่าตัวเขาก็ไม่เคยที่จะ เลิกลาจากกันนะคะ หรือว่าปล่อยมือจากกันนะคะ ยังคงทบทวนตัวเองนะคะ ขอเวลาอีกนิดเนาะ ยังพร้อมจะฝ่าฟัน พร้อมจะลุกขึ้นสู้อีกครั้งในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณยังเป็นคนที่ใช่ ยังอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณคนเดิมนะคะ อยากจะกลับมารักกับคุณคนเดิมนะคะ ไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะคะ คนคนนี้ คนที่คุณนึกถึงเขายังคงรักคุณอยู่นะคะ